สำรับไทย ผลรวมแห่งมนุษย์และธรรมชาติที่ไม่อาจจับวาง อาหารคือภาษาแห่งวัฒนธรรม พื้นที่สร้างสรรค์ความสัมพันธ์ สะท้อนประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญา และวิถีชีวิต บอกเล่าเรื่องราวของผู้คนและสังคม การกินมิใช่แค่การบำรุงร่างกาย หากเป็นพิธีกรรมแห่งการธำรงอัตลักษณ์ที่ซึ่งวัฒนธรรมหมุนวนอยู่ในวงจรอาหาร และความทรงจำยังคงมีชีวิตอยู่ที่ปลายช้อน แต่ละยุคสมัย จารึกเรื่องราวผ่านรสนิยม ศาสตร์และศิลป์ของรสชาติไทยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยศาสตร์การปรุงอาหารที่ผสานความสมดุล ทุกองค์ประกอบ ล้วนสะท้อนความงดงามของวัฒนธรรมการกินแบบไทย ขอเชิญพบกับการสร้างสรรค์และนำเสนอตำรับอาหาร สำรับไทย ผลรวมแห่งมนุษย์และธรรมชาติที่ไม่อาจจับวาง